ปลาตะเพียนใหญ่แล้วเจ้าค่ะ ทำหน้าปลาตะเพียน เลอะเทอะหมดแล้ว
เอามาลิมาลิมาลิโชว์
ก็ปลาตะเพียนที่หนูเทิดศักดิ์กำลังดูเพลินอยู่นี่ ก็แค่ปลาตะเพียนที่อีคุณนายเรียนมาเอามาให้ลูกเทิดศักดิ์ดูเพลิน มันไม่ใช่แค่ดูเพลินๆนะเจ้าค่ะเรื่องมันเลยเถิดไปยิ่งกว่านั้นนะเจ้าค่ะ ๆพี่ช้อย เอ็งอย่ามามัวเล่นสำนวนอย่าให้โดนตบปากฉีกนะอยากจะฟ้องอะไรข้าก็ฟ้องมา
ไม่เล่นละ
เจ้าค่ะอีเด็กติ๋วลูกอีเนียมมันมีปลาตะเพียนอย่างนี้เหมือนกัน
นี่ นางคาบผ้ามา
เยี่ยมเลยเจ้าค่ะ เป็นแค่ลูกบ่าวมาตีตัวเสมอลูกนาย
ไม่เล่นแล้วอ่ะ จะเล่นเนาะ
เป็นแค่ลูกชู้
จะเล่นเนาะ
ลูกอีคนเลี้ยงหมูมันมีของเหมือนกับลูกนายแบบนี้กุศลทนได้หรือเจ้าคะใครรู้เขาจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนอายเขานะเจ้าคะ
จะเล่นเนี่ยเอามองนี่ดิ อืมไม่ได้ด้วยนะห่วงนะห่วง
ถ้าอย่างนั้นลูกเทิดศักดิ์ก็ไม่ต้องมีเหมือนที่ลูกลูกชู้มัน
เอ้า ห่วงด้วยอ่ะห่วงด้วยห่วงผ้าเน่า
พูด อีเด็กติ๋วนั่นต่างหากที่ไม่ควรจะมีของเหมือนที่อีหนูเทิดศักดิ์มีเจ้าค่ะ
เอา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 มาที่ตักนะเอามาที่ตักเอามาให้เล่นใช่ไหม
แล้วเราจะทำอะไรมันได้
เอามาให้เล่นน้องจะเล่นใช่ไหม
ในเมื่อคุณนายเรียนมาให้
อ่ะน้องเล่นน้องเล่น
เชื่อหัวอีช้อยสิเจ้าคะ และช้อย
อย่า เย่
ไปหิ้วปลาตะเพียนเด็กมาจากไหน